เริ่มแล้วค่ะ น้องหนึ่งคะ เมื่อเช้าวันนี้นะคะ กับงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาประจำปี 2568 นะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะ ก็เป็นครั้งที่ 63 นะคะ 11 วัน 11 คืนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็รวมไปถึงการท่องเที่ยว และส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดยะลาค่ะ บรรยากาศของเช้าวันนี้นะคะ ที่จังหวัดยะลาเปิดงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาครั้งที่ 63 ประจำปี 2568 โดยมีนายสุพจน์ รอดเรือง ณ หนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธาน พร้อมด้วยนายอำนาจ ชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นำหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนร่วมพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งหลักเมืองยะลานะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดยะลา และเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 ชาวยะลาพร้อมใจกันจัดงานสมโภชหลักเมืองยะลาขึ้นเป็นครั้งแรก และจัดต่อเนื่องมาทุกปีค่ะ ปีนี้นะคะเป็นเวลาปีที่ 63 ค่ะ สำหรับการจัดงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาครั้งที่ 63 ได้มีกำหนดจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะเป็นวันแรก ซึ่งตรงกับวันที่ 25 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2568 รวมทั้งสิ้น 11 วัน 11 คืนค่ะ ณ บริเวณรอบศาลหลักเมือง และถนนสุขยาง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เพื่อเฉลิมฉลองและสมโภชหลักเมือง อันเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนทั่วไป นำรายได้จากการจัดงานนะคะ ไปใช้ในการทำนุบำรุงศาลหลักเมือง และใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาค่ะ
จากนั้นนะคะ เวลา 9 นาฬิกา 19 นาทีค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในการอัญเชิญหลักเมืองขึ้นประดิษฐานบนราชรถแห่รอบเมืองยะลานะคะ ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและประชาชน สำหรับพิธีแห่หลักเมืองจำลอง ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ อัญเชิญหลักเมืองจำลองและนำขึ้นประดิษฐานบนราชรถ ผู้เข้าร่วมพิธีเริ่มชักลากราชรถนะคะ โดยนำขบวนแห่หลักเมืองจำลองไปตามเส้นทาง เริ่มต้นที่ศาลหลักเมือง วนออกไปทางถนนสุขยาง ผ่านวงเวียนหอนาฬิกา เข้าถนนพิพิธภักดี เลี้ยวซ้ายถนนรถไฟ เลี้ยวซ้ายถนนสิโรรส แยกโรงพยาบาลยะลา เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทศบาล 1 ผ่านศูนย์วัณโรคที่ 12 และสำนักงานอัยการจังหวัดยะลา สิ้นสุดศาลหลักเมืองค่ะ และในช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นพิธีปล่อยขบวนแห่งานกาชาด งานวัฒนธรรม และงานของดีเมืองยะลา ช่วงเย็นค่ะ ก็จะเป็นพิธีเปิดงานกาชาดจังหวัดยะลาประจำปี 2568 อย่างเป็นทางการ ทั้งนี้นะคะ ต้องขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ เที่ยวงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดครั้งที่ 63 ประจำปี 2568 11 วัน 11 คืนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน 2568 บริเวณรอบวงเวียนศาลหลักเมืองยะลาค่ะ ถนนสุขยาง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา จัดเต็มด้วยความสนุกนะคะ และการแสดงบนเวทีค่ะ รวมถึงการออกร้านนาวากาชาด การจัดนิทรรศการจากศูนย์ราชการและภาคเอกชนค่ะ